สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำสร้อยคอลายมิลาโน่สวยๆมาฝากนะคะ ลายนี้นะคะจะมีความลักษณะเป็นปล้องต่อกันนะคะ แต่ละปล้องนะคะจะมีการตัดลวดลายนะคะ ลายนี้ค่อนข้างเล่นไฟนะคะ เป็นลายที่ค่อนข้างสวยงามมากๆค่ะ เส้นที่นางแบบสวมใส่อยู่นี้นะคะ จะเป็นแบบสวมหัวได้นะคะ ยาวประมาณ 24 นิ้ว น้ำหนักทอง 1 บาทค่ะ หลายๆคนสับสนระหว่างลายโซ่กล่องนะคะ ทางฝั่งขวามือกับลายมิลาโน่ ลักษณะค่อนข้างคล้ายกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละลวดลายกันค่ะ โซ่กล่องจะเป็นลักษณะเหมือนกล่องนะคะ คล้องกันอยู่นะคะ สองลายนี้คือถ้าดูเผินๆแบบค่อนข้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละลาย โซ่กล่องจะดูลักษณะเล็กกว่ามิลาโน่นิดนึงนะคะ มิลาโน่จะดูโปร่งกว่าสักหน่อยค่ะ ที่ใส่ให้ชมจะเป็นโซ่กล่องนะคะ ด้านในนะคะ ตัวด้านนอกจะเป็นลายมิลาโน่ค่ะ เพื่อนๆสนใจเส้นไหนนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ มีทั้งน้ำหนัก 2 สลึงและ 1 บาทนะคะ ทักมาได้ที่เพจห้างทองวิริยะ 2002 มุกดาหารได้เลยนะคะ